โยสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ส่องการ์ดใหม่ คลิปแรกของ สองพันยี่สิบห้า เลยมั้งนะฮะ วันนี้เราจะมาส่อง Archetype ใหม่กันนะครับ ชื่อ Regenesis นะครับ ที่จะวางขายใน Alliance Insight นะฮะ น่าจะปลายเดือนนี้แล้วละมั้งนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า แต่ละตัวทำอะไรบ้างนะครับ Archetype ใหม่จะโหดมากแค่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องครับ ใครสนใจคอนเทนต์ Yu-Gi-Oh! Master Duel นั่งเล่นเกม นั่งทำทุกอย่างที่ไม่ใช่การ duel หรือการเล่นอย่างมีความสุขนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ ข้างล่างนี่แหละ Subscribe กด Subscribe ข้างล่างซะ หรือไม่ก็ ดู stream กดใน Twitch ก็ได้นะครับ ใครอยากดูไลฟ์ก็มีไลฟ์ทุกวันที่อยากฮะแล้วก็มีตารางด้วยนะครับ ก็กดดูที่ช่องได้เลย ทุกอย่างอยู่ที่ช่องกูนั่นแหละ แต่ต้องกดก่อนนะ กด Subscribe ก่อนนะเข้าใจไหม ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่า เข้าเรื่องอย่างรวดเร็วนะฮะ มีทั้งหมด monster ห้าตัวเวทสองกับดักหนึ่งนะครับคลาสสิกนะฮะ wave แรกก็จะออกมาประประมาณนี้แหละนะฮะพูดไม่รู้เรื่องละ เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ใบแรกครับ Regenesis Warrior Bershit นะฮะ เวลเจ็ดไฟ Warrior Effect Monster ครับ โอเค เวลเจ็ด แหมนึกถึงเวลเจ็ดนึกถึงแคทิล่านะครับสองพันห้า สองพันห้า นะครับ ถ้าเกิดมี monster ที่พลังโจมตีหรือพลังป้องกัน สองพันห้าร้อย นะฮะ ตั้งต้นนะอยู่บน field ครับ สเปรย์จากมือนะฮะ Extender ที่เงื่อนไขแปลกๆนะครับ แต่กูขอดูหน่อยสิ โอเค ทุกตัว สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย หมดนะฮะ ถ้าใครอยากเล่น Dark Magician แล้วใส่ก็ใส่ได้ครับ แล้วแต่ ใครอยากเล่น Blue Eye ก็ใส่ได้ครับ แล้วแต่ <laughs> เอาที่มึงสะดวกนะฮะ สเปรย์ Regenesis Warrior Bershit ได้ turn ละครั้งด้วยวิธีนี้นะครับ ใช้แต่ละเอฟเฟกของ Bershit ได้ turn ละครั้งนะฮะ น่าจะข้างล่างแล้ว ครับผม Quick Effect ครับ tribute การ์ดใบนี้ Quick Compulse โอเค เป็น Extender แล้วก็ Quick Compulse แล้วก็ในช่วงเอ่อ End Phase ฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเพราะว่าถูกส่งเอากลับขึ้นมือนะครับ ก็ Tribute ก็แปลว่าถูกส่งใช่ไหมก็ End Phase ก็ได้เอากลับขึ้นมือ แล้วก็ได้สเปรย์ใหม่ถ้าสเปรย์ได้นะครับผม ดีครับ ก็ดูเก่งในตัวเองดี <laughs> เป็น Extender เป็น Disruption ก็ใช้ได้แล้วล่ะนะฮะ แล้วก็ Recycle ตัวเองนะครับ เป็นทุกอย่างในการ์ดเดียวนะฮะ ใบต่อไปครับ Regenesis Sage Chermot นะครับ เวลเจ็ด Water Spellcaster นะครับ Fire Warrior กับ Water Spellcaster นะฮะเหมือนจะมีหกธาตุเลยนะครับ Effect Monster สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเกิดมี Monster ที่พลังโจมตีพลังป้องกัน สองพันห้าร้อย อยู่บน field สเปรย์จากมือ โอเค เหมือนตัวข้างบน สเปรย์ Water Chermot ได้ turn ละครั้ง ใช้แต่ละ Effect ของ Water Chermot ได้ turn ละครั้ง เอ่อเมื่อผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม Activate การ์ดหรือ Effect ส่ง Regenesis การ์ดจากมือหรือ Face Up Field ลงสุสาน negate ทำลาย Disruption very good นะฮะ แล้วก็ในช่วง End Phase ฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดนี้อยู่ในหลุมเพราะว่าถูกส่งนะครับ เอากลับขึ้นมือ Recycle ตัวเองนะฮะ เหมือนตัวข้างบนเลย ตัวนี้ เด้ง monster ขึ้นมือ tribute การ์ดใบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ส่ง Regenesis จากมือหรือ field ลงหลุม negate ทำลายนะครับ ดีทั้งสองใบนะฮะ ไม่รู้ไม่มีอะไรให้ตินะครับ แค่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเท่านั้นเองแบบเริ่มแบบ in archetype นะ แต่ว่านอก archetype นี่มันน่ายากเพราะสองพันห้าร้อยมันมีตั้งเป็นร้อยเป็นพันตัวนะฮะ ต่อมาครับ Regenesis Dragon Vayigra ครับ ฮะ Viagra โอ้โห เวลแปด Wind Dragon Effect Monster สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ ของแรกเหมือนกัน สองพันห้าร้อย Original Attack Defense อยู่บน field special จากมือ Extender Nice Special Regenesis Dragon Vi Vayigra ครับ ได้ turn ละครั้งนะ ใช้แต่ละเอฟเฟกของอ่าที่เหลือได้ turn ละครั้งนะครับ Quick Effect Tribute การ์ดใบนี้ Target Spell Trap ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุม Banish Generic Banish Spell Trap นะฮะโอเค แล้วก็ในช่วง End Phase ฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในหลุมเอากลับขึ้นมือนะครับ เหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น Target Spell Trap Banish นะครับ Cosmic Cyclone I guess นะครับ ดูดีทั้งสามใบ ไม่มีตัวไหนดูเหี้ยเลยจนถึงตอนนี้นะฮะ ดูดีหมดนะครับ โอเค เวลแปด Wind Dragon เล่นจริง ๆ เล่น pool Xyz ก็ได้นะ แม่งเหมือนแบบ Spright ที่แบบ Spright สองพันห้าไม่ใช่ Spright แบบสอง Spright เวลสอง Spright สองพันห้าครับ ต่อมาครับ Regenesis Archfiend Bemidbar นะครับ อ่านว่าอะไรวะ เวลแปด Earth Fiend Effect Monster สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ครับ special การ์ดนี้ด้วยการ special การ์ดนี้จากมือด้วยการโชว์ monster ในมือที่พลังโจมตีหรือพลังป้องกันเป็นสองพันห้าร้อย นะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ไม่เหมือน สาม ตัวข้างหน้า สาม ตัวนี้เป็น extender นะครับ ตัวนี้ก็ต้อง extender เหมือนกัน แต่ต้องต้องโชว์ในมือนะครับ ก็เป็นตัว starter แหละ เป็นตัวเริ่มนะครับ in archetype นะสำหรับเพียวนะครับ Special Regenesis Archfiend Bemidbar ได้ turn ละครั้ง ใช้แต่ละเอฟเฟกของ Bemidbar ได้ turn ละครั้งนะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special search Regenesis จาก deck หรือ banishment ขึ้นมือครับ Yep quick effect ไม่ใช่ไม่ใช่ quick effect อ่า searcher นะครับ searcher in archetype นะครับ ก็ regenesis card search อะไรก็ได้นะ สุดยอดไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเนาะในช่วง end phase ฝ่ายตรงข้ามถ้าการ์ดนี้อยู่ในหลุมเอากลับขึ้นมือนะครับเพราะถูกส่งใน turn นี้นะดีครับ เป็น starter ของ deck นะฮะ ไม่มีอะไรพูดเลยว่าแม่งดีทั้งสี่ใบเลย ไม่มีแบบ <laughs> คือแม่งคือเบบี้บาร์ตัวเริ่มไปยืนสองพันห้าร้อยแล้ว special อีกสามตัวคือเย็บ fucking nightmare ฝันร้ายเหี้ยคือแค่ <laughs> กูไม่รู้ทำไมกูรู้กูกูรู้สึกถึงไวท์พอรัสแต่มันไม่ใช่พอรัสอะคือมันกูว่ามันมันน่าจะปวดหัวพอๆกันอะเอาเบบิทบาร์ไปยืนแล้วก็แบบ special ไวกรา special เชอร์มอส special แบชีตสาม interruption สุดยอดไปเลย แล้วก็ใบต่อมาครับ Regenesis God Deuteronomion นะครับ อ่านยากชิบหายเลย เวลสิบ Light Illusion Effect Monster สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นะครับ Why the ทำไมอ๋ออ๋ออ๋อกลายเป็นมอนเอ็กซีเฉยเลย อันนี้ อันนี้การแปลผิดพลาดนะ ไม่เกี่ยว อันนี้งงนิดหน่อยนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีอะไรฮะอันนี้เป็นแค่เวลสิบ Light Illusion Normal Summon Set ไม่ได้ครับ ต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากมือด้วยการ banish monster ที่หงายหน้าหนึ่งตัวที่ควบคุมที่มีพลังโจมตีพลังป้องกัน Original ไป สองพันห้าร้อย นะครับ Special Summon Regenesis God Deuteronomion ได้ turn ละครั้งนะครับ โอเค การเป็นนี้ Special Summon Set Regenesis Spell Trap จาก deck อ่ะฮะ ดูก่อนว่าทำอะไรได้ไหมนะ ไม่รู้ไม่รู้เอาไปทำอะไรได้ไหมหรือเปล่านะครับ เพิ่ม attack สองพันห้าร้อย ในช่วง Battle Phase เท่านั้นก็เพิ่มเป็น ห้าพัน โอเค แล้วก็ Inflict Piercing นะครับ ห้าพัน Piercing not bad ดีดีไม่ double damage มัน Chaos Max ไอ้เหี้ย ก็เป็น boss monster ที่เหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของ combo นะครับหมอบ Regenesis Spell Trap แต่ไม่รู้ว่า Spell Trap ทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวต้องดูก่อน แล้วก็อย่างที่เห็นนะมีมีห้าธาตุนะฮะในตอนนี้ก็เดี๋ยวธาตุมืดจะมาในอีกเร็วๆนี้นะครับ ในบล็อกต่อไป I guess นะฮะ ต่อมาครับ มาเข้าสู่โซนเวทกับดักครับเวทกับดักใบแรกครับ Regenesis นะฮะ ชื่อ Archetype แม่งเลยนะครับ Normal Spell นะครับ เอา Regenesis Monster จาก deck เอาขึ้นมือหรือส่งลงหลุมนะครับ แล้วก็ถ้าควบคุม Regenesis Monster อ่า search Monster ที่พลังโจมตีพลังป้องกัน สองพันห้าร้อย นะครับ จาก deck ขึ้นมือแทนได้นะฮะ ต้องอันนี้ต้องบังคับนะสองพันห้าร้อย ต้องพลังโจมตีและพลังป้องกันเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ไม่ใช่หรือนะครับ แต่ว่า search Regenesis จาก deck ก็ search ทั้ง Archetype ยังไงก็ใส่ สาม เพราะว่า search ทั้ง Archetype นะฮะ แล้วก็ Regenesis Monster search อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีตัวไหนอีก สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย นอกจากแบบการ์ดแบบ promo ของเสริม holo ครบ ยี่สิบห้า ปี I guess นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวอื่นอีกไหมนะครับ ที่ที่ดูโหดๆนะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้แชทต้องออกความเห็นนะครับ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในหลุมยกเว้นใน turn ที่ถูกส่งนะครับ banish จากนั้น target Regenesis ในสุสาน special นะครับ เออเออ โอเค ก็เป็น follow up turn สามนะครับ I guess special Regenesis ในหลุมนะฮะ แต่ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะกลับขึ้นมือเพราะเพราะเอฟเฟกของตัวมันเองอะเนาะแต่อันที่ไม่เหลือก็ special ได้นะครับ ก็มี starter technically สองใบไหม Baby Bar หนึ่งแล้วก็ Regenesis หนึ่งอีกหนึ่งใบก็หกใบนะครับ แต่อันนี้ต้องโชว์ อันนี้ไม่ต้องนะฮะอันนี้ดีเกิน ดีอยู่แล้วนะครับ ต่อไปครับ Tora Regenesis ครับ Quick Play Spell เนอะ Special Summon จาก Extra Deck จนจบ turn หน้าไม่ได้หลังจากที่การ์ดใบนี้ resolve นะครับ แล้วก็ Special Regenesis จาก deck โอเค แต่ส่งลงสุสานใน end phase ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ก็คือเอากลับขึ้นมือไอ้เหี้ย <laughs> ก็คือกลับขึ้นมือในช่วง end phase ฝ่ายตรงข้ามไอ้สัตว์ค่าเท่ากันนะฮะ แล้วแต่ว่าจะกดหรือไม่กดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในช่วง main phase ยกเว้นใน turn ที่การ์ดใบนี้ถูกส่งนะครับ banish การ์ดใบนี้จากสุสาน target banish regenesis special นะครับ มันจะ banish ตอนไหนวะ อ่า banish ตอน God Deuteronomion เนี่ยแหละ ตัวอื่นไม่น่ามี โอเค ก็เอ่อใช้แต่ละเอฟเฟกได้ turn ละครั้งนะครับ แต่ก็ใช้ได้ใน อ๋อยกเว้นใน turn ที่ส่ง โอเค ก็ใช้ได้คนละ turn อยู่แล้วล่ะนะฮะ ดีครับ แค่ปัญหาอย่างเดียวคือมันล็อก extra ไม่ดีตรงแค่ล็อก extra แต่ว่า I mean deck นี้มันไม่ต้อง need extra ขนาดนั้นก็ได้อะถ้าเกิดจะ ถ้าเกิดจะแบบยืนยืนสามอะไอเฮีย trio trio disruption อะไรเงี้ยกูว่าก็ไม่ต้องเข้า extra ก็ได้ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันบางคนอาจจะอยากเข้าก็ได้นะ <laughs> ต้องดูก่อนว่าเพราะว่าไอ้พวกนี้มันเวลเจ็ดเวลแปดนะไอ้พวกตัวตัวเล็กใช่ป่าวะเออใช่ตัวเล็กเวลเจ็ดเวลแปดนะครับ ก็น่าจะไปยำอะไรได้ แต่ว่าอืมอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็อาจจะกรณีฉุกเฉิน สเปรย์จาก deck is not is not is always good right มันมันก็ดีเสมอนั่นแหละนะฮะครับผมแล้วก็กับดักอีกหนึ่งใบนะครับ Regenesis Bird นะครับ เหมือน Catilla Bird แม่นี่ Continuous Trap นะครับผม ส่ง Regenesis Monster จาก deck ลงหลุมนะฮะ ก็คือ End Phase turn หน้ากลับขึ้นมือนะครับ Target Face Up Monster ที่ฝ่ายความควบคุม Book of Moon Another Disruption Another one แล้วก็ในช่วง turn ฝ่ายตรงข้ามครับ ส่ง Face Up Card ใบนี้ครับ จาก Spell Trap Hole ลงสุสาน สเป Regenesis ที่ชื่อต่างกันนะครับ จากมือสุสานหรือ Banishment นะฮะ แล้วก็ส่งลงสุสานในช่วง End Phase กลับขึ้นมือในช่วง End Phase โอเค ก็ jump scare ได้ครับ อืม หรือว่าเอาไปยำอะไรเสร็จแล้วก็สเปรย์จากสุสานกลับมาก็ได้ครับ ใช้ Regenesis Bird ได้ turn ละครั้ง เชี่ย กูสงสัยแล้วนี่เนื้อเรื่องใหม่ปะเนี่ย นี่อาจจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ก็ได้นะ นี่อาจจะเป็นเนื้อเรื่องใหม่ก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ ดีครับดี คือก็บอกว่าการ์ดเนื้อเรื่องดีเสมอ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องนะ แต่ว่า ไม่มีไม่มีใบไหนที่ดู ไม่มีใบไหนที่ดูกระจอกเลย คือใบกระจอกที่สุดที่ดูกระจอกที่สุดคือสเปรย์จาก deck แล้วล็อกเอ็กต้า คือนอกนั้นดูไม่มีใบไหนที่ไร้ประโยชน์เลย I guess I guess set spell trap ก็ special summon เสร็จก็ set Regenesis Bird I guess แล้วก็สเปรย์กลับมา สเปรย์กลับมา search Regenesis จากจาก deck ขึ้นมือ I mean ดีครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีดีมากเลยแหละ มันดูมันดู flexible เหี้ยๆเรามาถึงยุคที่แบบหนึ่งการ์ดหนึ่งการ์ดเป็นแบบมีสามเอฟเฟกต์อะเป็นเป็นอยู่ในใบเดียว เป็น extender เป็น disruption เป็น recycle อยู่ในใบเดียวอะ <laughs> มันถึงขนาดแล้วอะทุกคน <laughs> yugioh มันไกลไปไกลเกินกว่าอายุของกูแล้วนะครับผม ก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงกับ Regenesis แก๊งนี้ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แค่เห็นก็ แค่เห็นมันดูมันดูมี potential อยู่แล้ว แค่พอไปเจอพอไปเอาไปเล่นจริงๆมันจะมีประโยชน์มากแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับผม ตามนั้นครับ จบการรีวิว เจอกันใหม่ คลิปหน้า stream หน้า สวัสดีครับ Peace.